สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเช้าที่สดใสนะคะ ไหนช่วงนี้ใครปฏิบัติตนตามที่คุณครูเปิ้ลแนะนำบ้าง ออกจากบ้านสวมแมสทุกครั้งเลยยกมือขึ้น เก่งมากๆเลยค่ะ ไหนใครล้างเจลแอลกอฮอล์หรือล้างมือบ่อยๆทุกครั้งที่เราจับสิ่งของต่างๆบ้างคะ ยกมือขึ้น โอ้โห เก่งทุกคนเลย ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูเปิ้ลก็มีกิจกรรมนะคะ สนุกๆมาให้เด็กๆที่เป็นคนเก่งของครูเปิ้ลนะคะ นั่นก็คือกิจกรรม วาดรูประบายสีค่ะ อ่าวันนี้นะคะครูเปิ้ลก็จะมาสอนวาดรูปต่อเติมค่ะ อ่าเด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนกันหรือยังเอ่ยไหนใครพร้อมแล้วยกมือขึ้น อ่าเก่งทุกคนเลย ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยค่ะ
เตรียมอุปกรณ์วาดภาพดังนี้นะคะ กระดาษวาดรูปค่ะ และสีเทียนนะคะ สีเทียนเราจะใช้สีเทียนสีดำในการวาดรูปแทนดินสอนะคะเด็กๆ
ค่ะวันนี้นะคะครูเปิ้ลนะคะก็จะมาสอนเด็กๆวาดภาพนะคะจากวงกลมค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เรามาวาดวงกลมก่อนนะคะ อ่าพอเด็กๆวาดวงกลมแล้วนะคะ คุณครูเปิ้ลนะคะอยากให้เด็กๆนะคะ สร้างสรรค์ผลงานจากรูปวงกลมรูปนี้นะคะอ่าครูเปิ้ลก็จะมีตัวอย่าง เช่นครูเปิ้ลอยากวาดเป็นสัตว์ เอ๊ะวงกลมมันสามารถต่อเป็นวาดต่อเติมให้เป็นสัตว์อะไรได้บ้างนะ เด็กๆลองดูนะคะ อ่าเด็กๆเดาสิคะครูเปิ้ลวาดเป็นตัวอะไร วงกลมหนึ่งรูปนะคะ เราสามารถสร้างสรรค์ผลงานตามจินตนาการตามที่เด็กๆอยากวาดได้เลยนะคะ อ่าอย่างอันนี้นะคะครูเปิ้ลก็วาดเป็นอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ เป็นไก่นะคะ เป็นแม่ไก่กำลังออกไข่แบบนี้ เอ๊ะแต่ว่าแค่นี้จะพอไหมอ่าเราต้องมีส่วนประกอบอื่นๆ เช่น แม่ไก่เนี่ยฟักไข่ออกไข่อยู่ตาม สวนตามกอหญ้าเด็กๆก็วาดหญ้า
มีดอกไม้สักหน่อย ดอกไม้เราก็สร้างสรรค์จากวงกลมได้เหมือนกัน อ่า แบบนี้ หรือใครบอกว่าอยากวาดเป็นสัตว์ทะเล อ่า อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มวาดจากวงกลมอีกครั้งหนึ่ง เราวาดวงกลมก่อน เอ๊ะ อะไรบ้างนะ อยากวาดเป็นสัตว์ทะเลใช่ไหม ดูซิครูเปิ้ลวาดอะไรเอ่ย เด็กๆอย่าลืมนะคะ ระบายสีภาพให้สวยงามด้วยนะคะ เมื่อวาดรูปภาพเสร็จแล้ว
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ วาดรูปสนุกไหมเอ่ย อ่าอย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปผลงานของตนเองนะคะ มาให้คุณครูและเพื่อนๆดูกันด้วย ว่าใครนะคะวาดรูปอะไรกันบ้างค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูเปิ้ลก็ขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ